สามเก้ามันดีเก้าสามมันดียังไงคะ
เอเก้าสาม ครับผมวันนี้ก็มาเปิดตัว Oppo เอ เก้าสาม ครับคือสิ่งที่ดีมากๆ คือฟังก์ชันมันเยอะ แล้วก็การใช้งานเนี่ยมันเหมาะกับคนรุ่นนี้มากๆเลยครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือที่มันคอย support พวกเราก็คือราคาเนี่ยย่อมเยามากๆ คือเริ่มแค่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองกับ Oppo เอ เก้าสาม แล้วถ้าเกิดว่าสั่งเอ่อ pre-order ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยเราจะได้รับหมอนผ้าห่มอีกด้วยครับผม
อย่างเราลองใช้แล้วมันยังไงครับ
เบามากเนี่ยมันบางมากเลยครับ คือมันสามารถพกพาไปไหนก็ได้ แล้วเวลาเราจับโทรศัพท์นานๆก็ไม่ไม่ไม่ทำให้เรารู้สึกเมื่อย
ครับทำเราติดแบบแบบเรื่องของถ่ายรูปเหรอยังไงครับ
ใช่คือผมมาชอบเรื่องของการถ่ายรูปมากๆ เพราะว่ากล้องข้างหลังเนี่ยมีสี่ตัวใช่ไหมมีถึง สี่สิบแปด ล้านพิกเซล กล้องหน้าก็แบบสองมันเป็นกล้องคู่ สอง ตัวอะไรเงี้ย ก็มีทั้ง สิบหก บวก สอง ล้านพิกเซล
อืม
ก็เลยทำให้วิธีการถ่ายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเซลฟี่หรือว่าถ่ายกล้องหลังก็ถ่ายออกมาได้ดีหมดเลย
อืมอ่ะฝากแล้วกันค่ะใครสนใจ
ครับผมก็ฝากแล้วกันนะครับ <laughs> ผมพูดตามไปเลยครับก็ฝากด้วยนะครับกับ Oppo เอ เก้าสาม นะครับผมราคาย่อมเยามากไปจับจองเป็นเจ้าของกันได้นะครับ
อ่ะถามเขาเรื่องค่ะเป็นไงหัวใจเป็นไงตอนนี้หัวใจ
ครับหัวใจผมก็ปกติครับผมเต้นอยู่ครับ ยังหายใจได้อยู่ ครับผม
ยังยัง
เล่นเราว่างเปล่า
ก็ก็ว่างครับก็ว่างอยู่ว่างอยู่
อืมทำไมปล่อยตัวเองให้โสดอย่างนี้
ก็จริง ๆ ก็ก็มีมีแบบคุยบ้างอะไรเงี้ยครับ แต่ก็ไม่อาจจะเพราะว่าช่วงนี้งานมันเยอะด้วยมั้งครับ แล้วก็เราก็อยากมีเวลาพักผ่อนด้วย
เป็นว่าเราเลือกเยอะหรือเปล่าสเปคสูงอ่ะ
โอ้ยไม่เลยครับ ผมผมสเปคไม่สูงเลยคือถ้าเกิดว่าเจอไปแล้ว เราชอบแล้วก็ก็ชอบเลย
สเปคแบงค์เป็นไง
เป็นเอ่อยังไงก็ได้แหละคือผมไม่ได้ไม่เคยมีสเปคที่ตายตัวหรือว่า เอ๊ะต้องเป็นต้องแบบหุ่นดีหรือว่าผิวแบบนี้นะอะไรเงี้ยถึงจะเป็นสเปคเราจริงๆแล้วเรารู้สึกถูกโฉลกกับใครหรือว่าเดินไปปุ๊บเฮ้ยคนนี้ได้อ่ะก็ก็ได้เลย
คือเรียกว่าขอให้เข้ามาก่อน
ใช่ครับ
แล้วคนที่คุยถูกโฉลกยังครับหรือว่า
ก็ก็โอเคนะครับก็แบบ คือเราก็ก็คุยเพื่อศึกษาอะไรเงี้ยใช่
เราคุยจริงจังถึงขั้นเรียกว่าแบบเป็นที่มีสาวคุยแล้วเหมือนกัน
เออ
มีสาวคุยไหมเหรอก็ไม่รู้ว่าถึงขั้นนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือจริงๆแล้วมันก็เป็นการคุยปกติที่ ผมว่าน่าจะเป็นเชิงแบบเพื่อนคุยกันอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
แต่ก็พร้อมพัฒนาความสัมพันธ์
ก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับ เพราะว่าตอนนี้เราก็เราไม่ได้มองว่าอนาคตเอ่อความสัมพันธ์เราต้องเป็นแบบไหนหรือว่าต้องไปในทางทิศทางไหนอะไรเงี้ยเราก็ก็เรื่อยๆไปดีกว่า
อ่า จริงๆเหงาไหมคะ
ไม่ไม่เหงานะครับเพื่อนเยอะมาก ใช่ แล้วก็อีกอย่างช่วงนี้แบบทำงานเยอะก็ไม่มีช่วงเวลาได้เหงาเลย
อ่ะแต่เพื่อนหลายเพื่อนเราในกลุ่มหลายคนมีแฟนแล้ว
ใช่
รู้สึกแบบว่ายังไง
ไม่ไม่เป็นไรครับ ก็ปล่อยให้เขามีก่อนเพราะว่า <laughs> เรารอเป็นที่ปรึกษาเวลาเขามีปัญหากันดีกว่า
หรือเป็นเพราะว่าแบบเรามองว่าการเปิดตัวมันอาจจะแบบเออเกิดมีผลส่งผลกระทบอะไรยังไง
โอ้ยไม่เลยครับ ผมรู้สึกว่าความรักมันดีนะจริง ๆ แล้วอ่ะผมว่ามันมันไม่ได้มีผลเสียกับการที่เราจะรักใครสักคนหนึ่งเลย แต่แค่ตอนนี้เรา ก็ เราเราเรายังไม่รู้ว่าเราจะต้องเปิดหมายถึงว่าเราเราต้องเราต้องยังไงไงเก็ตป่ะเพราะว่าเรายังไม่ได้แบบถึงขั้นที่เป็นอะไรอย่างนั้นอะไร
หรือว่ามันกลัวแบบความรักครั้งเก่ามันเข็ดอะไรอย่างงี้แล้วมันก็เลยไม่กล้าที่จะแบบว่าโฟกัสเรื่องความรักมากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยมันเกี่ยวไหม
อืม จริงๆไม่ไม่เกี่ยวนะครับคือผมว่า ความรักในแต่ละครั้งที่เข้ามาในชีวิตอะไรเงี้ยก็เป็นเหมือน ประสบการณ์ชีวิตอะทำให้เราแบบเรียนรู้แล้วก็คอยปรับปรุงตัวเองแล้วก็คอยแก้ไขไปเรื่อย
ขอขอถามเรื่องซิกแพคบ้างค่ะตอนนี้มีการดูแลยังไงบ้างคะ
มีอยู่หรือเปล่ายังไม่รู้เลย <laughs> ก็ก็มีช่วงนี้เราจะได้จากการ cardio คือการซ้อมเต้นอะไรเงี้ยครับ ก็ก็ทำให้เราช่วย burn ไขมันส่วนหน้าท้องไปได้เยอะเหมือนกันก็ยังพอมีบ้างครับแต่ว่าช่วงนี้ผมก็จะหุ่นผอมเพรียวลงหน่อย
อืมทำไมตั้งใจตั้งใจลด
ไม่ไม่ได้ตั้งใจลดเลยครับคือพยายามกินเยอะแล้วแต่ว่าเราต้องซ้อมเต้นเพื่อคอนเสิร์ตแฟนตาเปีย แล้วก็ไม่ได้มีเวลาเข้าฟิตเนสแบบจริงจังเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะไรเงี้ย
อืมมันต้องกลับมาฟิตไหมเออ
จริงๆมันเสียดายไหมแบงค์เพราะว่า กว่าจะบิวขึ้นมาได้ขนาดนั้นที่ผ่านมา
เออก็เสียดายนะครับเพราะว่าเรารู้สึกว่าตอนเวลาเรากลับไปดูรูปเก่าๆเราจะรู้สึกว่าโหตอนนั้นเราแบบมีกล้ามขนาดนี้เหรอตอนนี้พอส่องกระจกดูเราเหมือนแบบ แห้งมากๆอะไรเงี้ยแต่ก็มีแผนที่จะวางวางแผนกลับไปบิ้วหุ่นให้กลับมาฟิตเหมือนเดิม
ตอนนี้
แต่ตอนนี้ก็ยังพอมีอยู่นิดหน่อย
อ๋อแต่ว่ามันไม่ได้ชัดเหมือนแต่ก่อนใช่ไหม
ไม่ ต้องต้องเปิดแล้วครับ
ไม่รู้นี่คือแค่ไหน
หรือว่ามัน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 ซ้อมเหนื่อยจนไม่มีเวลาเข้าเลยเหรอ
อ่ะคือถ้า
คือตอนนี้ตารางงานค่อนข้างที่จะแน่นมากเลยครับทั้งมีการถ่ายละครมีถ่ายโฆษณาแล้วก็มี ตารางการซ้อมอะไรเงี้ยเพราะว่าเราอยากจะทำโชว์ออกมาให้ดีที่สุดเท่าที่พวกเราจะทำได้เพราะมีผมกับตันพี่โอบ ก็อยากจะแบบทำโซโชว์ทำโซทำโชว์มาเพื่อมอบความสุขให้กับแฟนๆในคอนเสิร์ตแฟนเปียอะไรเงี้ยก็เลยตั้งใจซ้อมมาก
ไม่มีเวลาที่จะดูแลซิกแพค
ๆแต่ก็ก็พอมีอยู่นะครับคือมันก็ไม่ไม่มันก็แบบไม่ได้ไม่ได้แบบเพะอะไรเงี้ยแต่มันก็ยังพอแบบมีมีแต่ไม่ได้ชัดเท่าเดิม
เออ เออ แต่แค่ผอมลงเหมือนเดิม
ใช่
น้ำหนักลงไปเยอะขนาดไหน
จริงๆน้ำหนักขึ้นนะครับ ขึ้นมาสองโลแต่ว่า มันเพราะพอเราเต้นแล้วก็ออกกำลังกายแบบมันเหมือนกัน cardio ตลอดเวลาก็เลยทำให้ยังมีอยู่
อ๋อมันก็เลยไม่คงที่
ใช่แล้วก็อาจจะเป็นเพราะเรื่องการกินอาหารด้วยครับเพราะว่าเราไม่ไม่ค่อยกินของทอดอยู่แล้วก็ก็เลยก็เลยช่วยด้วย
ตอนนี้ยังมั่นใจในการโชว์ไหมคะ
ยังครับ <laughs> ยัง ยังไม่ค่อยมั่นใจเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราผอมไป
ครับรออีกแป๊บหนึ่ง
ก็ รออีกแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวไว้มีงานที่แบบพร้อมที่จะโชว์แล้วจะ <laughs> เขินไงต้องมาถอดเสื้อ
โอเคขอบคุณค่ะ